เงียบเงียบคืนวันนั้น ฝันของลุงชูเต็มไปด้วยเมล็ดข้าว หล่นกระจัดกระจายรอบตัวเขา ข้าวบางเม็ดเป็นสีดำ ข้าวบางเม็ดมีหนามตำมือ ข้าวบางเม็ดกลายเป็นตาเด็กๆ จ้องมองเขาไม่กระพริบ ฉันเอาข้าวพวกนี้มาจากพวกเขา แล้วพวกเขากำลังเอามาคืน เสียงในฝันกระซิบซ้ำๆ เณรปลื้มนั่งนิ่ง สายตาจ้องต้นโพ ใจหนึ่งอยากร้องไห้ ใจหนึ่งก็เข้าใจเรื่องราว งั้นการให้อภัยของยายเนียน คือของขวัญสุดท้ายที่ลุงชูได้รับก่อน ตาย ใช่ไหมครับ หลวงตาพยักหน้า ใช่ปลื้ม เพราะความเมตตามักไปถึงจิตก่อนจะหมดลมหายใจเสมอ